สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการที่จะมาปลุกความรู้พัฒนาสมองกับรายการ The Adventure ค่ะ วันนี้นะคะหน่วยภาคสนามของเราได้ลงพื้นที่ไปในที่ไหนและไปผจญภัยที่ไหนกันแหมแหมเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะฉันจะตื่นเต้นแล้ว เอ๊ะเอ๊ะแต่ว่าไปบอกดีกว่าค่ะว่าไปที่ไหน เรานะคะได้ไปที่โรงงานทำอิฐมอญที่ตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าพี่ปิ้นของเราเนี่ยจะพาเราไปภาคสนามหรือผจญภัยอะไรกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าสู่สถานที่โรงงานที่เรากำลังจะไปทำกันค่ะนั่นก็คือโรงงานอิฐมอญเองค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะกำลังโอ้โหเต็มไปด้วยคนค่ะเนื่องจากฝนตกหนักในยามค่ำคืนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงงานเลยนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัฒนิดาเฮดี้ทาเหล่าเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินทรเหมืองจาเลขที่ ห้าสิบหก ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรวิทย์ เกียรติพัฒนาพรที่เจ็ดครับ
ดิฉันนางสาวกิรวรวงศ์ปัญญาเนตรเลขที่ สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินีรายชีเลขที่ สี่สิบเอ็ดค่ะ
และผมนาย Wanatsanon เนตรบุตรเลขที่หกครับ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงงานทำอิฐมอญนะคะณตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการทำอิฐมอญเนี่ยเป็นแบบไหนค่ะเชิญรับชมค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงงานทำอิฐมอญค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่ามีวิธีการทำเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ เราจะการทำเริ่มจากการทำอิฐมอญนะคะ เราก็จะต้องเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ในการทำนะคะ นั่นก็คือ ดินจอมปลวกค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราจะมาทำการปั่นแป้งและทำขึ้นรูปนะคะ ในบริเวณนี้หลังจากนั้นเราก็จะไปตากแห้งเห็นให้เห็นเป็นกองๆในบริเวณนั้นค่ะ ตามมาที่นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนำไปเผานะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะมีเตาเผาอยู่นั่นเองค่ะ
ผมตอนนี้เราก็อยู่กับเอ่อคุณลุงประเสริฐนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นเจ้าของโรงงานอิฐมอญแห่งนี้นะครับ โรงงานอิฐมอญแห่งนี้นี่มีที่มาเอ่อที่มาตั้งกำเนิดนี่ยังไงครับผม
อืม ก็เมื่อก่อนมันรายได้เนาะเรามีรถมีรถดำรถอะไรก็ส่งหินส่งทราย
ครับ อืม
แต่พอดีเขาสร้างบ้านสร้างอะไรเขาสั่งอิฐมอญเราไปเอาที่อื่นมา
อ๋อครับคุณลุงก็เลยมีความสนใจที่จะทำอิฐมอญขายขายเองอย่างนี้เลยใช่ไหมครับผมแล้วอิฐมอญนี่มันเป็นเอ่อเป็นที่ต้องการทางเศรษฐกิจอย่างดีใช่ไหมครับผมหรือว่ายังไงครับ
อ่า ขายเอง ก็ชาวบ้านเนี่ยเนาะเวลาเขาสร้างบ้านสร้างอะไร
เขาก็มาติดต่อซื้อที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับผม
อ่าก็
ครับซึ่งอิฐมอญนี่ทำไมเอ่อชุมชนหรือชาวบ้านถึงถึงเลือกอิฐมอญครับเพราะว่าอิฐมันก็มีหลายประเภทใช่ไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่ออิฐปูนเอ่ออิฐบล็อกนี้ใช่ไหมครับผม
อิฐบล็อก อ่า
ที่อ่าแล้วก็เป็นอิฐมอญเอ่อเพราะอะไรครับผมที่เขาที่จะเลือกใช้อิฐมอญในการเป็นวัสดุในการก่อสร้างครับ
อิฐมอญ อืมก็มันคนละอย่างแล้วแต่ไอ้ผู้บริโภคต้องการเนาะ
อ๋อครับ
ถ้าความไวเขาก็ใช้อิฐบล็อก
ครับผม
ถ้าความคงทนเขาก็ใช้อิฐอิฐมอญ
อ๋อซึ่งอิฐมอญนี่มีความคงทนสูงกว่านั่นเอง
อ่า อ่า มันเก็บความเย็นอะไรได้
อ๋อครับ
ดีกว่าอิฐบล็อก
ถ้าพูดในเรื่องความแข็งแรงก็คืออิฐอิฐมอญก็คือมีความคงทนมากกว่า
อืม
ครับผม ตอนนี้นะครับผมแล้วก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับผมที่ว่าการทำการทำอิฐมอญนี้นะครับ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง การทำอิฐการทำอิฐมอญนี่มีขั้นตอนเอ่อรวมๆนี่กี่ขั้นตอนด้วยกันครับผม
โอ้หลายขั้นตอนกว่าจะ
อืม
ไปเอาดินมาอีก
ครับ
ก็ดินดินเหนียวดินปวกเนาะ
ครับผม
ดินจอมปลวก ถ้าเป็นดินร่วนดินปนทรายก็ทำไม่ได้
อ๋อครับตอนนี้นะครับเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าการขั้นตอนการทำอิฐมอญนั้นมีอะไรบ้างครับผมตามมาทางนี้เลยครับผม ในการทำอิฐมอญเนี่ยผมก็ต้องใช้ดินเป็นวัสดุหลักเลยใช่ไหมครับผม
อ่า
ซึ่งอ่าดินที่เราจะนำมาใช้ทำอิฐมอญนี่จะเป็นดินประเภทไหนครับ
ดินดินปลวกดินเหนียว
อ๋อเป็นดินกรวดดินเหนียวอย่างอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมครับผมอันนี้จะเป็นดินยังไงครับ
อ่า ดินดินจอมปลวก จอมปลวกทั้งนั้นแหละ
อ๋อ แล้ว แล้วคุณลุงเอาเอามาจากตรงไหนครับหรือว่ามันเกิดขึ้นเองตรงนี้เลย
อ๋อก็ไปซื้อเขามาคันละห้าร้อย
ซื้อมาคันละห้าร้อยอีกทีเอามาลงตรงนี้
อ่า อ่ามาลงแล้วก็มาคัดมาแยกเอาเศษ
อืม
ไอ้ เศษไม้รากไม้ออกแล้วก็เอาไป เรามาก็บ่อ
อ๋อ
อ่าหมักหมักดินไว้ให้ดินมัน ชื้นหมด แล้วก็ค่อยมาปั้นหมักไว้ประมาณสี่วันห้าวัน
อ๋อแล้วก็ต้องนำนำดินมามาหมักไว้
อ่าหมักไว้
หมักนี่คือใส่ใส่น้ำลงไปอีกใช่ไหมครับ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำอย่างเดียว
ใส่น้ำให้ดินมันละลายให้ดินมัน อิ่มน้ำ
ที่ ชุ่มชื้นที่ว่าง่ายต่อการตักลงไปอย่างนี้ ครับผม และนั่นเองนะครับดินที่นำมาใช้ทำอิฐมอญก็คือดินเหนียวซึ่งเอ่อเราจะต้องนำดินเนี่ยมา พักไว้กับน้ำผมเวลาประมาณสี่
สี่วัน
สี่วันครับผมซึ่งจะทำให้ดินมีความนุ่มเหนียว
มันเหนียว
ครับผมที่จะพอที่จะทำเป็นเอ่ออิฐได้นะครับผม และด้านหลังนะครับผมก็เป็นการทำอิฐ ขั้นตอนการทำเอ่อการอัดอิฐการเอ่อ
ผสมดิน
ขั้นตอนการผสมดินนะครับผมในการเตรียมดิน
เตรียมดิน
และที่เห็นข้างหลังนะครับผมก็เป็นการทำอิฐมอญในการที่เรานำดินเนี่ยมาอัดเป็นรูปทรงเป็นก้อนนะครับผมเราจะเข้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับผมว่าขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับผมเมื่อเราทำการอัดเอ่อเป็นอิฐมอญที่เป็นก้อนแล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อเก็บเสร็จแล้วเราก็จะมีการนำมาตากผึ่งแดดนะครับผมซึ่งการตากผึ่งแดดตรงนี้นะครับผมเราจะใช้ระยะเวลาที่แบบตากแดดถ้าถ้าสภาพแดดแบบนี้เลยนี่เราจะใช้เวลาประมาณกี่วันครับ
ก็ แดดแบบนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งรอ
อ๋อ
รอให้มันขาวเราจะมาเคาะดูถ้ามันดังก๊อกก๊อกอย่างนี้ก็เออ
ใช้ได้
ก็ใช้ได้ ถ้าขาวทั้งก้อนนี้นะ
ครับผม
อ่า ถ้าว่าไอ้มันยังสีเขียวอุ้มอุ้มน้ำชุ่มอยู่ก็ยังยังใช้ไม่ได้
ก็คือตากจนไม่ให้มันชื้น ครับผมเมื่อเราได้ตากอิฐบล็อกตรงนี้เราเราตากอืมเราตากไปทำไมเหรอครับผม
ตากเพื่อไม่ให้มันมีความชื้นเวลาเราเอาเก็บเข้าไปก่อก่อไอ้ตอนที่ลงเผา
ครับ
ดินมันจะแข็งมันจะอ่า
สนิมนั่นนั่นเองใช่ไหมครับ
ตาก
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างอย่างอิฐ อย่างอิฐตรงเนี้ยครับผมถ้าถ้าเราตากแล้วตรงนี้จะถ้าเราไปจุ่มน้ำนี่มันจะละลายน้ำอยู่ไหมครับ
ละลายละลายเพราะเพราะว่าดินดินไม่ได้เผาดินมันสุก
อ๋อ อ๋อครับผมแสดงว่าหลังจากขั้นตอนการตากเสร็จก็ต้องมีการนำไปเผาอีก
อืม เออไปเผาอยู่
อ๋อครับ
ถ้าไม่เผา อย่างเงี้ยก็แห้งแห้งปุ๊บถ้าฝนลงมาถ้าเราไม่เอา
ครับ
ไอ้ผ้าเขาคลุมอ่าไม่คลุมเดี๋ยวมันก็ยุ่ยหมดอ่ะ
ไม่เอาตัวนี้คุม
อืมคือคือก็เหมือนกับกลายเป็นดินเหนียวเหมือน
เออกลายกลายเป็นดินเหนียวเหมือนเก่า
อ๋อครับผม
ต้องต้องเอาไปเผาเผาแล้วตากแดดตากฝนอะไรมันก็โดนน้ำโดนอะไรมันก็ไม่ละลาย
อ๋อครับนั่นแสดงว่าหลังจากการตากเสร็จแล้วก็ต้องมีการนำไปเผานั่นเองนะครับผมซึ่งการเผาก็คือเราจะเอ่อ
อ่าไปเผา
ทำทำให้อิฐอิฐมอญตรงเนี้ยครับไม่มีไม่เกิดการละลายน้ำนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนถัดไปในการเผาครับผมว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างครับ ครับผมและที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นบริเวณที่เราจะนำอิฐมอญมาเผานั่นเองครับซึ่งการเอ่อเผาอิฐมอญนี่มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
เรา ไอ เวลาดินที่ตากไว้แห้งแล้วก็มาก่อขาแบบนี้แหละ อ่ามาก่อขาเวลาครบจำนวนเราก็เอากำแพงมาล้อม
ครับผม
ล้อมแล้วก็เอาแกบมาใส่
อ๋อตะแกรงที่อยู่ตรงนั้น
อ๋อ
อ่าอ่า
ใช่ไหมคะ
อันนั้นแหละ กำแพงนั่นแหละ
คือ ล้อมเฉพาะเฉพาะอ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับคือไม่ได้ล้อมหมดทั้งอาคาร
อ่า ไม่ล้อมหมดล้อมล้อมล้อมเฉพาะอิฐ
อ๋อ แล้วพวกพวกเชื้อเพลิงไฟตรงนี้เราจะเอาความร้อนมาจากตรงไหนครับเราจะเผาข้างนอกหรือว่าเอาไปเผาตรง
เราจุดจุด จุดข้างล่าง
จุดข้างล่าง
อ่าจุดข้างล่างตามตามช่องนี่แหละตามกำแพงนะไฟมันก็จะเข้าตามช่อง
อ๋อครับ
เวลาไฟมันเข้าเราก็เติมแก๊สไปเรื่อยๆ
ครับ
เวลามันยุบเราก็เติมอีก
ช่องตรงนี้ อ๋อคือตรงนี้จะมีการเรียงแบบสลับสลับกัน
อ่าสลับกันกันกันล้ม
คือมันตรง อ๋อกันล้ม
กันล้ม
ครับผมเพราะฉะนั้นความร้อนนี่ก็เข้าได้ทุกช่องเลยอย่างนี้
อ่า ทุกช่อง
อ๋อครับ
เนี่ยข้างบนมันจะเป็นรูเป็นรูอย่างเงี้ย เป็นช่อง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 นะ
เป็นช่องเป็นช่องอ๋อครับ
อ่า
ความร้อนก็จะเข้าไปตามช่องที่มีอยู่ตรงนี้ได้ แล้วอย่างถ้า เชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการเติมบริเวณตรงไหนครับถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วอะ
เติม เติม ข้างบน
อ๋อแบบตักใส่ไว้ข้างบนนี้เลย
อ่า เอาเข่งมาตักเอาแกบเต็มแล้วก็ ขึ้นขึ้นบันไดอ่ะเอาเอาบันไดนั่น
ครับ
ขึ้นไปเติมข้างบน
เชื้อเพลิงที่ใช้นี่ใช้เป็นประเภทอะไรครับ แกลบใช้แกลบ ครับผมในการที่เราเผาอิฐมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าวันนี่เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่าอิฐตรงนี้แบบมีเอ่อเริ่มได้ที่แล้วอย่างเงี้ยครับผมถ้าดูจากสีดูจากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อดูดูจากสีขั้นแรกเราจะดูจากกล่อง กล่องไอ้ที่เราใส่แกบนะ
ครับ
เวลาเราใส่แกบเต็มมันไหม้มันยุบลงยุบลงก็หมายความว่าดินไม่สุก
ครับผม
อ่าถ้าดินสุกแล้ว แกบมันก็จะเต็มเต็มเนี่ย ได้ระดับดินเนี่ย หมายความว่านั้นดินสุกแล้ว
อืมแล้วถ้าอย่างถ้าเกิดว่าสุกแล้วนี่คือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไงถ้าเป็นในเรื่องของถ้าเป็นอิฐอย่างเงี้ยครับถ้าสุกกับไม่สุกอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ อันนี้อันนี้ดินดินดินมันสุกมันก็จะแก่งกว่า ถ้ามันเป็นที่ดินดินไม่สุก
ถ้าดินยังไม่สุก
เอ่อถ้าดินดินยังไม่สุกมันก็จะออกสีดำๆอย่างเงี้ย เนี่ย สีดำเวลาเราเราเคาะมันก็จะไม่ดังแก้งแก้งแก้งมันจะดังตึบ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 เงี้ย
อืมแล้วถ้าเกิดว่าดินที่ยังไม่สุกตรงนี้มันก็คือมันยังละลายน้ำได้อยู่
น่าละลายน้ำอยู่
อ๋อครับผม
ถ้าละลายน้ำถ้าก้อนไหนมันดีที่มันไม่สุกเราก็เอาไป เริ่มต้นเผาอีกที
ถ้าเกิดว่าอย่าง
เผาซ้ำอีก
เราจะส่งออกอิฐตรงนี้นี่เราต้องมีการเคาะทุกทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคาะเนี่ยเราเราก็ดูจากเนี่ยถ้ามันสีเป็น
อ๋อแค่
แดงๆเนี่ยหมายความว่าสุกถ้าดำก็ไม่สุก
อ๋อครับผม แล้วความร้อนที่ใช้ในการเผานี่คือแบบร้อนมากประมาณไหนครับแบบ
เออ นี่ผมก็ไม่ไม่ได้วัดดูเนาะเอาระยะเวลา ดูดูว่าไอ้ มันจะสุกหรือไม่สุกก็ ดูดินเอา ถ้าดินมันสุกดินมันจะแดงถ้าไม่สุกมันก็จะดำเราก็เติมไปเรื่อยๆ
เมื่อเราเผาอิฐมอญเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะเกิดขี้เถ้ามากมายตรงนี้ซึ่งขี้เถ้าที่เอ่อมีขึ้นนี่ คุณลุงได้นำไปใช้อะไรต่อไหมครับผม
ขี้เถ้าก็เอาไป ผสมกับดินที่มัน เหลวเหลวเกินไป
ครับผม
ใช้ประมาณนิดหน่อยถ้าเหลือเราก็เอาไปทิ้ง
อืมก็ซึ่ง นำกลับไปตรงนู้นที่ เวลาดินมันมันมันเหลวเกินไปอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็นำไปเติมให้ดินมันหนืดขึ้น
อ่า อ่า
ครับผม และเมื่อ และเมื่อเราตากอิฐมอญที่ที่แห้งเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีการนำนำมาเผาซึ่งการเผานะครับผมก็จะทำให้ดินเหล่านั้นสุก เพราะว่าเมื่อเมื่อดินเหล่านั้นสุกเนี่ยครับผมอิฐมอญที่ได้รับการเผาแล้วสุกแล้วจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและไม่ละลายน้ำนั่นเองนะครับผมจึงสามารถนำไปใช้เป็นวัสดุในการก่อสร้างบ้านเรือนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงประเสริฐมากนะครับที่เป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่มของพวกเรานะครับผมขอบคุณครับ
แม่ดูดูกันเพลินเลยสินะคะเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำอิฐมอญและการผจญภัยของพี่ปินแล้วนะคะโอ้โหหน่วยภาคสนามของเรานะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ไปตะลุยในที่ที่ไกลและยากลำบากมากๆเลยละค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าพี่ปินของเรานะคะจะพาเราไปผจญภัยเพื่อปลุกความรู้และพัฒนาสมองไงค่ะกับรายการ The Adventure ขอบคุณค่ะ พอตากแดดแล้วนะคะเราก็จะนำมาเข้าเตาเผาทางบริเวณนี้
หอ
รายการ The Adventure เป็นรายการที่ปลุกสมองพัฒนาความรู้กับเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พวกเรากลุ่มทำโครงงานอิฐมอญค่ะ พอละ แค่นั้น